วิดีโอนี้จะมาสอนการรันโปรเจกต์ผ่านตัว Emulator ของ Android Studio นะครับ คลิกไปที่ปุ่ม Create Device ถ้าไม่มีหน้านี้ให้คลิกไปที่ Device Manager ทางด้านขวามือครับ ตัวของ Device ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายชนิดนะครับผมมี Phone Tablet Wear OS Desktop TV Automotive ในส่วนนี้ขอจะเลือกเป็น Phone นะครับผม แล้วก็ผมขอเลือกเป็นPixel 3a นะครับ กด next ทีนี้ระบบจะให้เลือกเวอร์ชันของ Android นะครับผม ผมขอเลือกเป็นเวอร์ชัน9 นะครับผม ถ้าไม่มีให้กดดาวน์โหลด ทีนี้กด Accept กด next ทีนี้ถ้าเสร็จแล้วให้ทำการกดปุ่ม Finish นะครับ ในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละเครื่องด้วยนะครับผม แล้วให้ทำการกดปุ่ม Finish ครับ ทีนี้จะได้ตัว Android เวอร์ชัน9 มาแล้วนะครับผม ทีนี้ให้รอระบบประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ทีนี้ให้ทำการกดปุ่ม next ทีนี้ในส่วนนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ กดปุ่ม finish ทีนี้เราจะได้ตัว emulator เป็น Pixel 3a Android version 9 มาแล้วนะครับ มาที่ปุ่ม Run ครับ ทีนี้จะมีเป็นหน้าต่างของ emulator ขึ้นมานะครับผม เป็น Pixel 3a API 28 ที่ได้สร้างไว้ครับ ทีนี้ให้ทำการรอสักครู่หนึ่งครับผม เพื่อทำการเปิดเครื่องของ emulator ครับ ให้รอจนกว่าเครื่องจะเปิดนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมขอปิดแท็บ Create Device ไปนะครับผมให้มาคลิกไปที่ Device Manager ก็จะเหลือแค่หน้า Emulator อย่างเดียวแล้วครับ ผมจะรันอีกครั้งนึงนะครับ กดรัน ครับ ก็จะได้โปรเจกต์ตัวอย่างที่แสดงคำว่า Hello World ครับ ต่อมาจะมาสอนการ build project ลงบนเครื่องจริงนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นเครื่อง Xiaomi การที่จะ build project ลงบนเครื่องจริงได้ จะต้องเปิดโหมดนักพัฒนาหรือว่า Developer Mode ก่อนครับ เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่ม Setting About Phone จะเห็นคำว่า MIUI Version ตรงนี้ให้ดับเบิลคลิกหลาย ๆ ครั้งครับ จะมี Dialog Pop-up ขึ้นมาครับผม ให้คลิกจนกว่าจะเปิดโหมด Developer สำเร็จครับ ก็คลิกไปที่ Additional Setting ครับ ทีนี้เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Developer Options ให้คลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นคำว่า USB Debugging ตัวนี้ให้กดปุ่มเปิดครับ ให้ทำการรอ 10 วินาทีนะครับ กดโอเค เป็นอันว่าเปิดโหมด Developer สำเร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเห็น Available Device จะยังไม่มีเครื่องจริงนะครับ ให้เราทำการเสียบสาย USB ต่อเข้ากับโทรศัพท์ แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้จะมี Pop up ขึ้นมาพอกด File Transfer ทีนี้ก็จะต่อกับเครื่อง device สำเร็จแล้วนะครับ เป็นเครื่อง Xiaomi ครับ กด Run รอโปรเจกต์ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วจะมี dialog ขึ้นมาให้ยืนยันการติดตั้งนะครับ ให้กด install ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการ build โปรเจกต์ลงบนเครื่องจริงครับ